สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าเจ็ด มีสี่คู่เน้นๆมาให้เชียร์กันอีกแล้ว เราจะไปที่ลีกคัพฟินแลนด์คู่แรกฮาก้านะฮะเจอไซนาโจแอนนะเจ้าบ้าน ห้า เกมหลังชนะเกมเดียวนะเสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะถือว่าเหนียวแน่นอยู่นะฮะส่วนทีมเยือนชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ผมว่าคู่นี้ใครต่อให้ลองนะฮะ คู่ที่สองคูบีเอสเจอวาซ่าคูบีเอสห้าเกมหลังนี่ชนะสามนะแต่สามเกมที่ชนะมาอุ่นเครื่องนะครับสองเกมหลังทางการแพ้มานะส่วนทีมเยือนห้าเกมหลังล่าสุดมีชนะสามแพ้สองผมว่าลองวาซ่าดีกว่าทีมเยือนนะ ส่วนคู่ที่สามโอลูนะฮะเจออินเวสเจ้าบ้านห้าเกมหลังชนะเกมเดียวแพ้ไปสามแล้วส่วนทีมเยือนห้าเกมหลังไม่แพ้ใครนะครับชนะถึงสามเสมอสองผมว่าเชียร์อินเวสทีมเยือนอยู่ฮะฟอร์มกำลังดีเลยนะฮะ คู่สุดท้ายไปที่เนเธอร์แลนด์เลยโกนิเกนเจอซิสตานะครับโกนิเกนอยู่ดีสองนะชนะมาสามแพ้สองส่วนทีมเยือนผลงานเหนียวแน่นอยู่นะครับชนะสองเสมอสองผมว่าเชียร์ซิสตาอยู่ดีหนึ่งนะมาตรฐานเหนือกว่านะครับวันนี้ก็ลุ้นบอลให้สนุกเฮงๆกันด้วยสวัสดีครับ